สวัสดีค่ะ วราภรณ์ชวนชมนะคะ นี้วราภรณ์นั่งแท่นไว้นะคะ แต่ว่า อันนี้ดึงไม่ตึงนะคะ ดึงไม่ตึงทำให้ยอดที่จะโผล่มาโผล่ไม่ได้นะคะ ก็ม้วนอยู่ในตัว พลาสติกนะคะ นี่ อ๋อกำลังแตกออกมาละ น่าสงสารมาก อาจจะเป็นเพราะว่าดึงไม่ตึงหรือยังไงทำไมยอดไม่ยอมออกมา อ๋อ ตอนที่น้องเขาไอ้ยอดนี้ออกมานะคะ วราภรณ์ก็คลายพลาสติกออกนะคะทำให้ตรงนี้มันไม่ตึง พอยอดใหม่ออกมาก็ออกไม่ได้นะคะ นั่งแท่นอันตมุตตมิของวราภรณ์ เรียบร้อยค่ะ น้องคนนี้ตอเขาสวยนะดูค่ะ สวยๆบวก นี่ค่ะ เสียงลูกเล่นเกมนะคะ ถ้ามียอด อันนี้เกือบจะไม่ติดแล้วนะ แต่ ไปไปมาๆก็ติดสวยงามนะคะ เดี๋ยวสักพักดอกก็จะออก ช่อดอกก็จะออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าดึงไม่ตึงมันจะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะไม่ยอมออกมาเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแบบอื่นกันบ้างนะคะ คนนี้วราภรณ์ใช้วิธีนะคะ เสียบยอดนะคะ ตัดเป็น ลิ่มอะค่ะ ทำเป็นปากฉลามนะคะ แล้วก็เสียบ อันนี้น่าจะใช้ พลาสติกมัดไว้เฉยนะคะ แต่ก็ติดบางต้นก็ไม่ติดนะคะ อันนี้ก็คือยอดที่มันเหลือๆก็พยายามทำแต่ว่าจะไม่ถนัดนะ อันที่เป็นยอด ปักแบบนั่งแบบอะไรเขาเรียก แบบเป็นลิ่มอย่างเงี้ยไม่ค่อยถนัดค่ะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ อันนี้ดอกซ้อนสีชมพูนะคะ คนนี้ก็สวย ชื่นชมผลงานของตัวเอง เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นด้วยค่ะ ดูต้นนี้นะคะ อันนี้คือตรงที่นั่งแท่นอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูค่ะ ยาวขึ้นมาแบบจะเป็นคืบเลยนะคะ เนี่ยก็แล้วแต่ต้นนะว่าแต่ละต้นเนี่ยเขาจะออกมายังไง คือวราพรทำออกมาแต่ละต้นนี่แทบจะไม่เหมือนกันเลยแบบ เรียกว่าได้แนวแบบ แต่ละต้นนี่คือแบบติดจริงๆค่ะ มีความเป็นตัวเองสูง สารพัดสารเพ แต่ก็สนุกยังอยากทำ เนี่ยดูสิคะเนี่ยคนอื่นเขาจะออกแบบเนี่ยประมาณว่าออกมานิดนึงแล้วก็แบบมียอดแตกออกมาแต่คนนี้ก็ยาวขึ้นมาอย่างนี้แหละค่ะ นี่ค่ะความสูงของต้น ตอไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็หัดทำใจรักอะค่ะ อันนี้น้องคิตตี้นะคะ อันนี้วราพรให้ถือว่าเป็นกิ่งที่เอามานั่งแท่นแล้วยากที่สุดนะคะ ติดยากนะคะ แล้วก็โตยาก นะคะ แต่ก็จะได้2ต้นนะคะ นั่นอีกต้นหนึ่ง นะคะ ใบเขาจะเล็กๆแหลมๆหน่อย ถือว่าเป็นกิ่งที่แบบยากที่สุดน่ะ ดูเขาเป็นคนแบบกิ่งเล็กๆอะไรเงี้ยถี่ๆเนาะเล็กๆ แต่ก็ติดค่ะ น่าจะได้อยู่หลายต้นอยู่นะ อันนี้บางต้นก็ อันนี้ถ้าใบเป็นรูปหัวใจอย่างนี้น่าจะเป็นสีม่วง จำได้ไหมกันเถอะ นะคะ อันนี้ก็ถ้าทะลุหมดแล้วก็ไม่ใบจะไม่งอเหมือนตอนนั้นแรกเนาะ น้องคนนี้ก็น่าจะสีม่วง ถ้าเห็นใบแบบเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย น่าจะสีม่วงค่ะ คนนี้ตอสวยนะ ดูสิ โขดใหญ่ด้วยค่ะ ตอนนี้โขดน่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนกระถางให้น้องคนนี้ละค่ะ คนไหนที่แบบคนตัวอื่นก็ชอบนะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่แบบว่าเขาแบบ ฉันจะทะลุถุงแล้วอะไรเงี้ย ก็จะพยายามแบบว่า ทยอยเปลี่ยนกระถางเนาะ บางทีไม่มีกระถางอะค่ะ <laughs> หมดงบ คนนี้ก็ตอสวยนะคะ ตอใหญ่ด้วย แต่ไปไม่รอดค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือเน่าละ อันนี้เน่าแล้ววราพรก็ปล่อยให้ไอ้ตัวที่เป็น ตัวที่เป็น โอ้ ไม่ค่อยชัดเลย ตัวที่เป็นยอดอื่นนะคะ ก็ขึ้นมา โอเค ชัดละ เนี่ยค่ะ ก็คือเน่านะ อันเนี้ย สงสารมาก คนนี้สวยเชียว มีทั้งแบบว่า มีทั้งที่เป็นยอดใหม่นะคะ แล้วก็มีทั้งยอดที่ออกมาจากตอนะคะ ดูฝั่งนี้จะชัดหน่อย โอเค นี่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยตัดตัวที่เป็นยอดที่ออกมาจากตอเนาะ นี่ถ้านั่งไปแล้วมันเน่าก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นยอดที่ออกมาจากกิ่งแทนเนาะ ส่วนยอดที่ เรานั่งแท่นไว้เห็นไหมคะ เน่าไปแล้ว ไม่เป็นไรก็โตไป เดี๋ยวค่อยนั่งใหม่ เดี๋ยวให้หมดฝนก่อนตอนนี้เปียกเหลือเกิน นั่งไปก็เน่า อันนี้คือนั่งไว้ก่อนหน้าฝนนะคะ ก็คือจะเตรียมไว้ก็คือว่าตัวที่เป็น ตอนะคะ ก็จะไม่ให้เขาแบบแฉะมากอะไรเงี้ย ก็จะติดดี แต่ถือว่าถ้าอย่างทำสักเซตหนึ่ง10ต้นเนี้ยค่ะ ก็เน่าไปสัก3เงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อันนี้คือชมตัวเอง <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามชมวราพรก็ไม่มีอะไรนะคะ อัปเดต การนั่งแท่นของตัวเองนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นการฝึกฝีมือของเรานะคะทำไปทำมาก็ได้เยอะหลายต้นนะ สนุกด้วยแล้วก็ อันนี้ก็คือขายได้นะคะวราพรก็มีทยอยขายไปเรื่อยๆเป็นรายได้ด้วยนะคะ พอเราทำไปก็บางทีก็มีคนที่อยากจะแบ่งปัน หรือว่าเอาไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆของเราก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้วราพรก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ